สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่สรุปข่าวการเมืองวันนี้ค่ะ วันนี้เราจะมาชวนคุยกันในประเด็นที่ กำลังร้อนแรงอยู่ตอนนี้เลยนะคะ นั่นก็คือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่กลับมาตึงเครียดขึ้นอีกครั้ง หลังจากมีข่าวว่าทหารไทยของเราได้รับบาดเจ็บจากสะเก็ดปืนคอของฝั่งกัมพูชา ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยมีอะไรที่ลึกกว่าที่เราเห็นในข่าวเยอะเลยค่ะ และเพื่อจะมาวิเคราะห์เรื่องนี้ให้ถึงแก่นกัน วันนี้เราอยู่กับคุณนัทนักข่าวผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คือพอมีข่าวแบบนี้ออกมานะคะ คนส่วนใหญ่ก็คงอยากจะรู้ก่อนเลยว่า เอ๊ะแล้วรัฐบาลไทยว่ายังไงบ้าง แต่ท่าทีทางการที่ออกมา ดูเหมือนจะนิ่งๆ เรียบๆนะคะ ท่านนายกบอกว่ารับทราบแล้วสั่งการตามขั้นตอนแล้ว มันดูเหมือนเป็นเรื่องปกติไปหน่อยไหมคะ ทั้งๆที่มีทหารของเราบาดเจ็บ
เป็นข้อสังเกตที่ดีเลยครับ คือถ้าเราดูท่าทีของท่านนายก คุณอนุทินชาญวีรกุลที่ออกมาแถลงข่าวเนี่ย มันก็เป็นไปตามตำราทางการทูตเป๊ะๆเลยครับ
ค่ะ คือเป็นไปตามสเต็ปเลย
ใช่ครับ คือได้รับรายงานแล้วนะ สั่งให้ฝ่ายความมั่นคงของเราประท้วงไปทางกัมพูชาแล้ว แล้วก็กระทรวงการต่างประเทศก็ได้ออกหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการแล้วด้วยเหมือนกัน ซึ่งทางกัมพูชาเองเขาก็รีบแจ้งกลับมาทันทีเลยนะครับว่าเป็นอุบัติเหตุ
คำว่าอุบัติเหตุนี่แหละค่ะ ที่น่าสนใจ มันฟังดูง่ายไปนิดนึงไหมคะ แล้วการที่เราตอบสนองด้วยการยื่นหนังสือประท้วงเนี่ย ในทางปฏิบัติมันมีความหมายจริง ๆ แค่ไหนคะ หรือว่าเป็นแค่การส่งเอกสารไปแล้วก็จบ
ไม่จบแค่นั้นครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ สำคัญมากในเกมการเมืองระหว่างประเทศเลยนะ
หรอคะ
ครับ การออกหนังสือประท้วงอย่างเป็นทางการเนี่ยลองนึกภาพตามนะครับ มันคือการสร้างหลักฐานเอาไว้ เป็นทั้งหลักฐานทางประวัติศาสตร์ แล้วก็หลักฐานทางกฎหมาย ถ้าจะพูดภาษาบ้านๆเลยก็คือ การบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษรว่า เฮ้ คุณทำเราเจ็บนะ เราไม่โอเค
อ่าฮะ
ให้กับการกระทำเราในขั้นต่อไปครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนการวางหมากตัวแรกบนกระดานเอาไว้ก่อน ไม่ใช่แค่กระดาษแผ่นเดียว แต่เป็นการปูทางสำหรับทุกความเป็นไปได้เลย แล้วที่ท่านนายกบอกว่ายังไม่ถึงขั้นต้องอพยพประชาชน ท่านมั่นใจได้ยังไงคะ หรือว่าเป็นแค่การพูดเพื่อลดความตื่นตระหนกเฉยๆ
ผมว่าเป็นทั้งสองอย่างเลยครับหนึ่งคือแน่นอนเป็นการสื่อสารเพื่อลดความตื่นตระหนกของประชาชนในพื้นที่ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของผู้นำอยู่แล้ว แต่อีกทางหนึ่งมันก็สะท้อนการประเมินสถานการณ์ของฝ่ายความมั่นคงด้วยครับ ว่าถึงแม้จะมีการยิงเข้ามาจริง แต่ยังไม่เห็นสัญญาณ การเตรียมกำลังเพื่อ จะบุกหรือปะทะใหญ่จากฝั่งกัมพูชา คือยังมองเป็นเรื่องการกระทบกระทั่งกันในระดับหน่วยปฏิบัติการมากกว่า ไม่ได้เป็นนโยบายระดับชาติที่จะเปิดศึก
แต่ก็คงไม่ได้นิ่งนอนใจ
แน่นอนครับ แม้จะพูดแบบนั้น แต่เบื้องหลังก็ต้องเตรียมพร้อมเต็มที่อยู่แล้ว
นี่แหละค่ะประเด็นที่อยากจะชวนคุยต่อเลย ในเมื่อช่องทางการทูตมันก็ เดินหน้าไปแบบนิ่ง ๆ แต่การทูตที่แข็งกร้าวได้มันต้องมีกำลังทหารที่แข็งแกร่งคอยหนุนหลังอยู่ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
แล้วในพื้นที่จริง ๆ ล่ะคะ ศักยภาพของเราเป็นยังไงบ้าง หลายคนอาจจะนึกภาพตามไม่ค่อยออก
ครับ การทูตที่ไม่มีกำลังทหารที่เข้มแข็งมารองรับ ก็ไม่ต่างอะไรกับเสือกระดาษเลยครับสำหรับชายแดนด้านนั้นเนี่ยกำลังหลักของเราไม่ใช่แค่ทหารจากกองทัพภาคอย่างเดียวนะครับ แต่เป็นส่วนผสมที่ทำงานร่วมกันได้อย่างดีเยี่ยมเลย มีทั้งตำรวจตระเวนชายแดนหรือตชด และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ทหารพราน หรือที่เรารู้จักกันในฉายานักรบชุดดำครับ
นักรบชุดดำ โอ้โห ฟังดูน่าเกรงขามมากเลยค่ะ พวกเขาพิเศษกว่าทหารปกติยังไงเหรอคะ
คือทหารพรานส่วนใหญ่เป็นคนในพื้นที่ครับ
อ๋อ
นั่นหมายความว่าเขาจะชำนาญภูมิประเทศทุกตารางนิ้วเลย รู้ทุกช่องทาง ทุกเนินดิน รู้ว่าตรงไหนควรซุ่ม ตรงไหนเป็นจุดเสี่ยง แล้วก็เขาฝึกกันหนักมากนะครับ มีคลิปการฝึกที่หลุดออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ จะเห็นเลยว่าเป็นการฝึกเข้าเคลียร์พื้นที่เป้าหมายแบบสมจริงมาก มีการใช้ระเบิดจำลอง การเคลื่อนที่เป็นทีมในสภาวะกดดัน คือฝึกมาเพื่อรบในป่าในเขาโดยเฉพาะเลยครับ ความคล่องตัวจะสูงมาก แล้วก็ดุดันมากครับ
แล้วฝั่งของตำรวจตระเวนชายแดนล่ะคะ บทบาทของพวกเขาเป็นยังไงบ้าง
ตชดนี่คืออีกหนึ่งประการด่านหน้าเลยครับ ถ้ายังจำกันได้นะครับ ในอดีตคือมีคลิปที่หน่วยตชดใช้ปืนกล M60 ระดมยิงใส่ฝ่ายกัมพูชาที่รุกล้ำเข้ามา
ค่ะ
คือไม่ได้ยิงขู่นะครับ แต่เป็นการยิงกดดันแบบไม่ให้โง่หัวขึ้นมาเลย ปืน M60 เนี่ยมันคือปืนกลหนักที่สร้างกำแพงกระสุน เพื่อหยุดการเคลื่อนที่ของศัตรู การที่ตชดนำออกมาใช้เนี่ยมันเป็นการส่งสารที่ชัดเจนมากว่า ข้ามมาเจ็บแน่
ฟังดูแล้วในระดับหน่วยปฏิบัติการเราก็พร้อมตอบโต้แบบตาต่อตาฟันต่อฟันได้ทันทีเลย แล้วถ้าสถานการณ์มันยกระดับขึ้นไปกว่านั้นล่ะคะ ถ้าต้องใช้อาวุธหนักเข้าสู้กัน กองทัพเรามีประสบการณ์ในพื้นที่แถบนั้นบ้างไหมคะ
มีแน่นอนครับ และเป็นประสบการณ์ที่ฝั่งตรงข้ามก็น่าจะยังจำได้ดีด้วย ในช่วงที่สถานการณ์ตึงเครียดหนักๆนะครับ บริเวณภูมะเขือที่ศรีสะเกษหรือว่าปราสาทตาควายที่สุรินทร์กองทัพไทยเคยนำอาวุธชิ้นหนึ่งเข้าไปประจำการ นั่นก็คือปืนใหญ่โครก หรือที่เราเรียกสั้นๆว่าปืนคอ ขนาด 120 มิลลิเมตรแบบอัตราจรครับ
เดี๋ยวขอขยายความนิดนึงค่ะ ปืนคอนี่มันต่างจากปืนใหญ่ทั่วไปยังไง แล้วคำว่าอัตราจรมันคืออะไรคะ
เป็นคำถามที่ดีมากครับ ปืนคอหรือปืนโครก หรือ mortar เนี่ยนะครับ วิธีกระสุนมันจะโค้งมากๆ เหมาะกับการยิงข้ามภูเขา หรือยิงลงไปในหลุมในสนามเพลาะ ซึ่งเป็นภูมิประเทศแบบชายแดนไปเป๊ะเลยครับ
ค่ะ
ส่วนคำว่าอัตราจรหรือ self-propelled หมายความว่าตัวปืนมันติดตั้งอยู่บนรถสายพานครับ เคลื่อนที่ได้ด้วยตัวเองไม่ต้องใช้รถลาก และที่สำคัญคือรุ่นนี้เนี่ยมีอัตราการยิงที่เร็วมาก 10 นัดต่อนาที
โอ้โห
มันคือยุทธวิธีที่เรียกว่า shoot and scoot
ยิงแล้วหนี
ใช่ครับ ยิงแล้วหนี คือสามารถระดมยิงใส่เป้าหมายอย่างหนักในเวลาสั้นๆ แล้วรีบเคลื่อนย้ายตำแหน่งทันที ก่อนที่ข้าศึกจะหาตำแหน่งยิงของเราเจอ แล้วยิงสวนกลับมาได้ มันคืออาวุธสำหรับชิงความได้เปรียบ สร้างความเสียหายแบบรวดเร็ว ไม่ใช่การตั้งรับเฉยๆครับ
โห ฟังแล้วเห็นภาพเลยค่ะ คือไม่ใช่แค่มีปืนใหญ่ แต่เป็นปืนใหญ่ที่ฉลาดแล้วก็คล่องตัวสูงมากด้วย มีเรื่องไหนอีกไหมคะ ที่เป็นเหมือนตำนานเล่าขานถึงการตอบโต้ที่เด็ดขาดของเราอะ
มีครับ มีเหตุการณ์ที่หลายคนในพื้นที่ยังพูดถึงกันอยู่เลย เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่าปฏิบัติการคลังแตก
คลังแตก
ครับ เป็นเหตุการณ์ที่หน่วยตชดของเราเนี่ยแหละครับทำการระดมยิงตอบโต้เข้าไปในฝั่งกัมพูชา แล้วกระสุนมันน่าจะไปโดนคลังแสงของฝั่งนั้นเข้าพอดี ผลก็คือเกิดการระเบิดครั้งใหญ่ แล้วก็ไฟไหม้ตามมาอย่างรุนแรง ชนิดที่ว่าแสงไฟนี่เห็นได้จากฝั่งไทยเลยนะครับ เหตุการณ์นี้มันเลยกลายเป็นเหมือนสัญลักษณ์ที่ส่งต่อกันในหมู่ทหารว่า เส้นแบ่งเขตแดนของเรามันมีอยู่จริงนะ และถ้าล้ำเส้นเข้ามาเมื่อไหร่ ก็พร้อมจะตอบโต้แบบไม่ไว้หน้าเหมือนกัน
ข้อมูลแน่นมากเลยค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่าเบื้องหลังท่าทีที่ดูนิ่ง ๆ ของรัฐบาล คือความพร้อมแบบเต็มพิกัดของกองกำลังในพื้นที่เลย ทีนี้เราลองพลิกกลับไปดูฝั่งกัมพูชาบ้าง หลังจากเกิดเรื่องขึ้นพวกเขามีความเคลื่อนไหวอะไรที่น่าสนใจนอกจากการบอกว่าเป็นอุบัติเหตุบ้างคะ
ครับ สิ่งที่หน่วยข่าวกรองของเราจับตาดูอยู่ตลอดก็คือความเคลื่อนไหวทางกายภาพครับ เราพบว่าทหารกัมพูชามีการเสริมกำลังตามแนวชายแดนอย่างต่อเนื่อง มีการปรับปรุงบังเกอร์ ที่มั่นให้แข็งแรงขึ้น แล้วก็เพิ่มความถี่ในการลาดตระเวน ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันค่อนข้างขัดแย้งกับคำว่าอุบัติเหตุอยู่พอสมควรนะครับ
จริงด้วยค่ะ
เพราะถ้ามันเป็นอุบัติเหตุจริง สิ่งที่ควรทำคือลดความตึงเครียด แต่การกระทำของเขากลับเป็นการเพิ่มความพร้อมรบซะอย่างนั้น
นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกจริง แล้วในโลกโซเชียลมีเดียล่ะคะ เหมือนจะได้ยินว่ามีคลิปแปลกๆ หลุดออกมาด้วย
ใช่เลยครับ และนี่อาจจะเป็นส่วนที่น่าสนใจที่สุดในสถานการณ์รอบนี้เลยก็ได้นะ เพราะมันทำให้เราเห็นเกมอีกชั้นหนึ่งที่กำลังดำเนินอยู่ คือมันมีคลิปวิดีโอที่ทหารกัมพูชาเขาทำขึ้นมาเองเลยครับ เป็นคลิปที่มีลักษณะท้าทาย ยั่วยุกันซึ่งซึ่งหน้าเลย
ยั่วยุแบบไหนคะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ในคลิปที่เราเห็นกันนะครับ จะเป็นทหารกัมพูชาคนหนึ่ง หยิบปืนกระบอกหนึ่งขึ้นมาโชว์กล้อง แต่ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นเลยว่าเป็นปืนของเล่นเด็กครับ
ปืนเด็กเล่น
ครับ เป็นพลาสติกสีสันสดใสเลย แล้วเขาก็พูดเป็นภาษาเขมรทำนองว่าแค่ปืนกระบอกนี้ก็ทำให้ทหารเสียม ซึ่งเป็นคำที่เขาใช้เรียกคนไทยนะครับ ตายได้แล้ว พร้อมกับทำท่าทีเยาะเย้ย
เอาปืนเด็กเล่นมาโชว์แล้วก็ท้าทายเนี่ยนะคะ ฟังดูตลกตลกแต่ในอีกมุม มันก็รู้สึก แปลกๆ เหมือนกันนะคะ มันมีความหมายอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าคะ
นี่คือหัวใจของเรื่องเลยครับ มันไม่ใช่เรื่องตลกเลยแต่มันคือปฏิบัติการทางจิตวิทยา
ค่ะ
หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า PSYOP นะครับ ที่ต้นทุนต่ำมาก แต่ได้ผลดีมาก ลองคิดดูนะครับ การกระทำแบบนี้มันส่งสารไปถึง 2 กลุ่มเป้าหมายพร้อมกันเลย กลุ่มแรกคือ คนของเขาเอง เป็นการสร้างขวัญกำลังใจ ปลุกกระแสชาตินิยมว่า เราไม่กลัวไทยนะ ขนาดปืนของเล่นยังสู้ได้เลย
อืม
แต่กลุ่มเป้าหมายที่สำคัญกว่าคือฝั่งไทยครับ การยั่วยุแบบนี้มีเป้าหมายเพื่อลดทอนความน่าเกรงขามของกองทัพไทยในสายตาของทหารเขาเอง และในขณะเดียวกันก็เป็นการหยั่งเชิงดูปฏิกิริยาของฝั่งเราด้วย ถ้าเราโมโหหัวฟัดหัวเหวี่ยงออกสื่อก็เข้าทางเขา ถ้าเรานิ่งเฉย เขาก็อาจจะยกระดับการยั่วยุขึ้นไปอีก มันคือการต่อสู้ในสมรภูมิข้อมูลข่าวสาร ที่พยายามจะทำลายขวัญกำลังใจกัน โดยที่ไม่ต้องเสียกระสุนจริงแม้แต่นัดเดียวเลยครับ
น่าทึ่งมากดีค่ะ คือในขณะที่รัฐบาลของเขาบอกว่าอุบัติเหตุขอโทษ แต่ทหารในระดับปฏิบัติการกลับปล่อยคลิปยั่วยุออกมา มันคือยุทธศาสตร์สองหน้าที่ดำเนินไปพร้อม ๆ กันเลยเหรอคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นี่คือยุทธศาสตร์คลาสสิกเลย ด้านหนึ่งก็คือการรักษาหน้าตาทางการทูตเอาไว้ เพื่อไม่ให้เรื่องบานปลายจนถูกประชาคมอาเซียนกดดัน แต่อีกด้านหนึ่งก็ใช้ปฏิบัติการระดับล่าง และการยั่วยุในโลกออนไลน์ เพื่อสร้างแรงกดดันต่อทหารไทยในพื้นที่ และก็ปลุกกระแสชาตินิยมในประเทศตัวเองไปพร้อม ๆ กันเลย มันแสดงให้เห็นความซับซ้อนของสถานการณ์ที่เราจะมองแค่นโยบายอย่างเป็นทางการอย่างเดียวไม่ได้เด็ดขาดเลยครับ
พอได้ฟังทั้งหมดแล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยค่ะ จากตอนแรกที่ดูเหมือนเป็นแค่เหตุปะทะกันเล็กๆ น้อยๆ ตอนนี้มันกลายเป็นเกม 3 ชั้นไปแล้ว ชั้นแรกคือการเดินเกมทางการทูตที่ดูเหมือนจะนิ่งสงบ ชั้นที่ 2 คือการเตรียมพร้อมทางทหารที่ต่างฝ่ายต่างก็งัดศักยภาพออกมาขู่กัน และชั้นที่ 3 ที่ดูเดือดไม่แพ้กันเลยก็คือ สงครามจิตวิทยาในโลกโซเชียล ในฐานะที่ติดตามเรื่องนี้มาตลอด มีประเด็นอะไรที่อยากจะให้เราจับตามองเป็นพิเศษหลังจากนี้ไปไหมคะ
ครับ ประเด็นที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิด ผมว่ามีสองส่วนหลักๆ ครับ ส่วนแรกคือต้องดูความสอดคล้องของท่าทีจากฝั่งกัมพูชา ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไป รัฐบาลของเขาจะสามารถควบคุมการกระทำของทหารในพื้นที่ และกระแสยั่วยุในโซเชียลมีเดียได้หรือไม่ ถ้ายังปล่อยให้มีการกระทำที่ขัดแย้งกับคำพูดอย่างเป็นทางการอยู่เรื่อยๆ เนี่ย ความเชื่อใจมันก็จะลดลง แล้วโอกาสที่สถานการณ์จะบานปลายจากความเข้าใจผิดก็มีสูงขึ้นครับ
ค่ะ
ส่วนที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการตัดสินใจของฝั่งไทยเองครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนเส้นด้ายที่ต้องหาจุดสมดุลที่พอดีมากๆ ระหว่างการตอบโต้อย่างเหมาะสม เพื่อรักษาเกียรติภูมิและอธิปไตย กับการอดทนอดกลั้น เพื่อไม่ให้สถานการณ์ลุกลามไปสู่ความขัดแย้งที่เราไม่ต้องการ การจะเลือกใช้การทูตกำลังทหาร หรือการตอบโต้ทางข้อมูลข่าวสารในจังหวะไหน ถือเป็นศิลปะชั้นสูงของผู้กำหนดนโยบายเลยครับ
เป็นมุมมองที่เฉียบคมแล้วก็ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ ที่มาช่วยเราเจาะลึกสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่าที่เราเห็นในข่าวทั่วไปเยอะเลยค่ะ
ยินดีมากครับ
สุดท้ายนี้สิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องราวทั้งหมด อาจจะทิ้งคำถามที่น่าขบคิดไว้ให้เรานะคะว่า ในความขัดแย้งตามแนวชายแดนยุคใหม่ อาวุธที่อันตรายกว่ากันแน่ ระหว่างปืนคอที่ยิงกระสุนจริง กับคลิปวิดีโอไวรัลที่ยิงตรงเข้าสู่สมรภูมิแห่งความคิดและความรู้สึกของผู้คน และสำหรับท่านผู้ชม หากชื่นชอบการวิเคราะห์ข่าวแบบเจาะลึกเช่นนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องสรุปข่าวการเมืองวันนี้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ